ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เสี่ยตาพันล้าน สู่วิถีชาวสวน ส่องชีวิตล่าสุด เสี่ยตา ปัญญา จากเจ้าของเวิร์คพอยท์สู่วิถีชาวสวน ไม่มีใครที่ไม่รู้จักบิ๊กบอสแห่งเวิร์คพอยท์อย่างปัญญานิรันดร์กุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเวิร์คพอยท์เอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด มหาชน หรือเสี่ยตา เจ้าพ่อรายการเกมโชว์ตัวพ่อของประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ปัจจุบันเสี่ยตาปัญญาก็วางมือให้ลูกๆรุ่นต่อไปมาบริหารงานแทน และเจ้าตัวกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและหลานๆ บ้างก็ทำสวนปลูกต้นไม้ ผลไม้นานาชนิด และผักสวนครัวไว้มากมาย ล่าสุดเสี่ยตาได้เผยภาพลงพื้นที่ทำเอากับมือ พร้อมระบุว่าเตรียมลานทานตะวันครับ คุณยายอยากให้หลานๆดูคุณตากับหลาน เน่ ช่วยกันลุยปลูกครับ รอดูผลงานกันนะครับ แฮชแท็ก วิถีชาวสวน ม่วนชื่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ